โรคกรดไหลย้อนนี่คือเป็นโรคเกี่ยวกับหูรูดด้านบนค่ะ เวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยมันลงหลอดอาหารไปแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ก่อนที่มันจะลงไปที่กระเพาะเนี่ยมันจะมีหูรูดที่ปิดอยู่ก็คือพออาหารผ่านไปแล้วหูรูดทำหน้าที่ปิดเพื่อป้องกันไม่ให้กรดมันไหลย้อนขึ้นมา
อืมๆ อื
แต่ทีเนี้ยถ้ามีอาการหูรูดเสื่อม
ม
พอเวลากรดที่ไหลย้อนขึ้นมาพร้อมกับอาหารเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็มาทำให้เยื่อบุหลอดอาหารของเราระคายเคือง เพราะว่าอย่าลืมว่าเยื่อบุหลอดอาหารเราเนี่ยมันไม่ได้มีเมือกหุ้มปกคลุมเหมือนเยื่อในกระเพาะเนาะ
อืม ค่ะ
ก็อย่างที่ดรนิกพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าโรคกระเพาะเนี่ยมันมีแต่การใช้ยาแผนปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลุ่มยาลดกรดแล้วก็อันนี้มาเคลือบแผลต่างๆเอาไว้
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นเหตุจริงๆมันต้องมาลดการอักเสบที่มันเกิดไอการไอการตรงนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วแล้วแล้วการใช้ยากลุ่มนี้มันยังไม่มี
อืม
จบจนกระทั่งเรามาพบว่าขมิ้นชันเนี่ยฮะมันสามารถลดกรดตรงนี้ได้ขมิ้นชันโดยในรูปทั่วๆไปนะครับมันไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้
ค่ะ
นะครับทานเข้าไปส่วนใหญ่เราถ่ายเป็นอุจจาระไปหมดแล้วก็ประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะฮะผมกับดรโยจิเอซุเระเนี่ยเราได้ทำวิจัยเรื่องนี้จนเราประสบความสำเร็จเป็นคนแรกๆของโลก
อืม
นะครับคือเอาสารเคอร์คูมินอยด์ในขมิ้นชันเนี่ยนะครับมาทำอยู่รูปที่ละลายน้ำสามารถกินแล้วมันดูดซึมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเรามาใช้พวกสมุนไพรในกลุ่มขมิ้นชันเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีเพราะว่าหนึ่งไปต้านการอักเสบแล้วก็มันช่วยมันช่วยในการขับลม
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับขมิ้นชันยังมีส่วนในการเร่งของการสร้างเมือกนะครับที่มาเคลือบกระเพาะตรงนี้ด้วย
อืม
อนคือโรคที่เกิดจากกรดหรือน้ำย่อยในกระเพาะอาหารไหลย้อนกลับเข้าไปในหลอดอาหารจนทำให้เกิดอาการอักเสบของหลอดอาหารหรือแผลที่หลอดอาหาร จากการสำรวจประชากรโลกในจำนวน หนึ่งร้อย คนจะพบผู้ป่วยที่เป็นโรคกรดไหลย้อนได้มากถึง สามสิบสาม คน และยังสามารถพบได้ในทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้สูงอายุซึ่งโรคนี้เป็นอีกโรคหนึ่งที่สร้างผลกระทบในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยอาการที่ทำให้รู้สึกไม่สบายตัวอย่างอาการแสบร้อนบริเวณอกและลิ้นปี่ เรอเปรี้ยวท้องอืดอาการจุกบริเวณลำคอขมในปากและคอไอเรื้อรังมีเสียงแหบสำลักน้ำลายเวลานอน และถ้าหากปล่อยทิ้งไว้โดยไม่เข้ารับการรักษาก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งหลอดอาหารได้อีกด้วย โรคกรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นการบีบตัวได้น้อยลงของกระเพาะอาหารและหลอดอาหารส่งผลให้อาหารและน้ำย่อยคลุกเคล้ากันนานเกินไปจนเกิดแรงดันย้อนกลับทำให้อาหารและน้ำย่อยกลับเข้าสู่หลอดอาหารหรือจากการที่หูรูดส่วนปลายของหลอดอาหารปิดไม่สนิททำให้เกิดการดันกลับของอาหารและน้ำย่อยซึ่งสาเหตุนี้มักเกิดขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีการเสื่อมของร่างกายตามวัยที่หูรูดไม่สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ นอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นๆอย่างความเครียดภาวะอ้วนหรือการตั้งครรภ์ที่ทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนได้เช่นกัน ที่มีอาการเรื้อรังหรือผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงอาจถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยทีเดียว ถึงแม้จะรักษาให้หายหรืออาการดีขึ้นแล้ว โรคนี้ยังสามารถกลับมาเป็นได้อีก หากผู้ป่วยยังมีพฤติกรรมเสี่ยงอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นนอกจากการรักษาที่ถูกวิธี ก็ควรมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตควบคู่ไปด้วย